อืม เหรอ
ฮัลโหลมึง
อืม
วันนี้มึงไปเพชรบุรีใช่ปะ
เออแต่กูไปตอนเย็นนะ
เอองั้นกูขอติดรถกลับไปด้วยดิ
เออ มึงกูกำลังจะออกแล้วส่ง location มาดิ
ไปทางตะวันตก จากนั้น กลับรถ
มึงกูมาถึงแล้วอ่ะมึงส่ง location มาถูกปะวะ
มึงไม่เห็นกูจริง ๆ หรอ
ไหนวะ มึงไปเองเลยไหม
โอ้โหล้อเล่นนะหยอกหยอกขอกูไปด้วยนะ นี่มึงขับกระบะเป็นด้วยเหรอวะ
ขับได้ดินี่มันเกียร์ออโต้นะเว้ย
เชด ที่บ้านกูต้องชอบแน่เลยอ่ะกูว่าจะดูคันหนึ่งกันนะไปให้พ่อกูขับที่สวนอ่ะ มึง มีบลูทูธปะกูอยากฟังเรื่องผีอ่ะ
มึงไม่กลัวเหรอวะ
มึงกลัวเหรอ
เปล่า
สวัสดีครับคุณเอก วันนี้คุณเอกมากับเรื่องอะไรครับ
ร้านขายข้าวปริศนาครับ วันนั้นผมต้องไปต่างจังหวัดกับเพื่อนครับ ขับไปในทางที่ค่อนข้างเปลี่ยว ในใจเนี่ย ก็นึกว่า อย่าให้มีเหตุอะไรที่จะต้องให้ผมลงไปจากรถเลย แต่ว่ามันก็มีเหตุที่จะต้อง ลงไปจากรถจนได้ครับ
มึง หิวว่ะ ท้องร้องแล้วเนี่ย
ทางเปี่ยวขนาดเนี้ยใครเขาจะมาขายวะ
นี่ไงนี่ข้างทางเนี่ยเขาขายอะไรวะมึงจอดก่อนดิ
ขอโทษนะครับ ข้าวเนี่ยเป็นข้าวอะไรครับ
ข้าวกะเพราครับ
น้องขายอะไรอ่ะ
กะเพราครับผมกะเพรา
กะเพรา เออกะเพราไก่มีใช่ไหม
กะเพราไก่กะเพราหมูอะไรประมาณนี้ครับ
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงขับช้าๆหน่อยมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงโอ๊ยข้างหน้ารอบมึงเฮ้ยมึงใจเย็นๆดิ มึงไปอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
กูโดนผีหลอกเชี่ยแม่งโคตรชัดเลยอะ
กูว่ามึงหลอนเรื่องที่กูฟังแล้วแหละ ผีเผยที่ไหนไม่มีหรอก มึงขับต่อไหวเปล่า
เออ ได้
มึงขอบใจมากนะ แล้วนี่มึงขับไหวปะ
ไหวดิออกไปปากซอยก็ถึงแล้ว
เออมึงอะขับรถโคตรดีเลยอะแล้วรถอะนั่งโคตรสบายเลยอะขากลับอะ กูขอกลับด้วยได้ปะ
ได้ดิ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลรู้ยังอีเจมันเสียแล้วนะเว้ย
ฮะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะกูต้องรีบโทรบอกคนอื่นอีก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
Isuzu D-Max เกียร์ออโต้ ขับดีจน อยากไปด้วย
โห โคตรเฟี้ยนเลยอะ
ไปไหนอะ
ขายมาขนาดเนี้ยก็ต้องซื้อแล้วปะกระบะเกียร์ออโต้อะ
ไม่ต้องไป เขามีซื้อออนไลน์